3 นิสัยของคนสำเร็จที่คนส่วนใหญ่อยากรู้ค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือนิสัยของความยืดหยุ่นสูงค่ะ คนสำเร็จนะคะจะยอมรับความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ เขาจะรู้จักเปิดกว้างและยืดหยุ่นในการทำงานนะคะ เขาจะรู้ว่าเมื่อไหร่นะคะ ควรจะเปลี่ยนและเมื่อไหร่ควรจะยืดหยุ่นค่ะ คนสำเร็จนะคะ เขาจะรู้ว่าถ้าทำเฉพาะสิ่งที่ตายตัวเนี่ยอาจจะเป็นข้อจำกัดสำหรับตัวเขาเองและอนาคตของเขาก็ได้ค่ะ จำไว้ว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้และไม่มีอะไรเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ทั้งหมดนะคะ ดังนั้นนะคะ หากมีอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลง คนสำเร็จจะปรับตัวและมีความยืดหยุ่นสูงกว่าคนทั่วไปค่ะ นิสัยที่2ของคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ คือเขาจะไม่จมอยู่กับปัญหาค่ะ เพราะเขารู้ว่าหากเขาจมอยู่กับปัญหานั้นนะคะ มันจะไม่มีอะไรที่ดีขึ้นค่ะ นอกจากความเครียดที่อาจจะเพิ่มขึ้น และชีวิตของเขาเนี่ยอาจจะตกต่ำแล้วก็แย่ลงได้นะคะ ดังนั้นนะคะ แทนที่คนสำเร็จนะคะ จะไปโฟกัสกับปัญหานะคะ เขาจะเปลี่ยนไปโฟกัสที่ผลลัพธ์นะคะ และวิธีการใหม่ๆ ที่จะแก้ไขปัญหาให้คลี่คลายขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเจอกับปัญหา เขาจะรู้วิธีการที่จะแก้ไขปัญหานั้นนะคะ และจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ เมื่อเผชิญกับปัญหา เพราะเขารู้ว่ายังไงนะคะ เขาต้องหาวิธีการแก้ไขได้ค่ะ นิสัยข้อที่3ของคนที่สำเร็จนะคะ จะรู้สึกยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่นค่ะ คนสำเร็จนะคะ มักจะมีความเชื่อว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จได้นะคะ พวกเขาเชื่อว่ายิ่งโลกนี้มีคนที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่าไหร่ โลกนี้นะคะ ก็จะเต็มไปด้วยพลังงานของความสุขและความดีมากขึ้นเท่านั้นค่ะ และการที่พวกเขาเห็นคนอื่นสำเร็จในสิ่งที่พวกเขายังไม่สำเร็จนะคะ พวกเขาก็จะไม่มีความอิจฉาริษยาค่ะ แต่เขาจะรู้สึกขอบคุณคนเหล่านั้นด้วยซ้ำนะคะ ว่ากลายเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้พวกเขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้ในวันข้างหน้าเช่นเดียวกันค่ะ